สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โซนอย่างนะคะที่โคกหนองนาของเฮาเองตอนมื้อนี้สิมากินตำมะฮุ่งนะคะก็ปิ้งปลาแต่ว่าปลายังปิ้งมีซุกนะคะ ทุกคนก็สิมาซิมตำมะฮุ่งก่อนมีแกงหอยพร้อมเด็กมื้อนี้พอดีว่าป้าดีนะคะเพิ่นเอามาตอนนะคะมาแตงโมพร้อมเอาไว้เตรียมแก้เผ็ดนะคะ โอ้อีลาดิ เห็นตำมะฮุ่งแล้วคือเมืองตอนปลาแดะเลยค่ะ FC แต่เผ็ดขนาดเดี๋ยวเรามาซิมกันเลย หมาก็เกิดเห่าได้ปะเนี่ย FC หมาก็เห่าได้งงมากนะคะ มาเด้อนะคะ มากินน้ำอีลาเด้อค่ะตำมะฮุ่ง อันนี้ก็ฝีมือป้าดีนะคะนี่เพิ่นตำสู่อีลากินนะคะ วันนี้ ป้าดีกับลุงจอยเพิ่นมาเยี่ยมอยู่โคกหนองนานะคะเพจบ่าวผู้ไทยใจมักม่วนเนาะตอนนี้เพิ่นปิ้งปลาอยู่อีลาเลยซิมตำมะฮุ่งทานะคะมา แซ่บนะคะแซ่บมากทุกคนแบบมันเผ็ดนัวแซ่บอีหลีนี่กินกับแบบมากกระถินนะคะ เห็นผักเข้านะคะ กินผักกับ ปลาแดนี่อิลายานะคะบกาซีกให้ FC เบิ่งเด้ มาได้ค่ะกินน้ำอีลาได้เลยนะคะ แซ่บนะคะกินท่าปิ้งป่านะคะ ซิมแกงหอยปลาดีนะคะเดี๋ยวเราจำหนำให้เบิ่งจำ แซ่บนัว ออกอยู่ แซ่บนะคะ แกงหอยนะคะ หอมขนาดปลาดีมันจะแซ่บเพื่อกันนะคะ สุดยอดนะ
ครับพี่น้องมื้อนี้กำลังปิ้งปลาสู้สีนุ่นสาวผู้ไทยกินพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้องเจ้าน้อยก็สุกแล้ว
ทุกคนลุงจอยจี้แล้วนะปิ้งโดนเติบนะคะก็พอดีนะคะเพราะว่า
บ่าวผู้ไทยบ่าวผู้ไทย
บ่าวผู้ไทยปิ้งโดนเติบนะคะกันแล้วเราก็มากินตำมะฮุ่งอันนี้กับฝีมือป้าดีอันนี้กับฝีมือป้าดีนะคะนี่นะคะ
จ้าเอสู้หลานสาวคนสวยกิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้เพจ
<laughs> สวัสดีจ้า
บ่าวผู้ไทยใจมักม่วนนะคะฝากไปติดตามเพื่อนเด้อนะคะความม่วนอยู่ที่นี่นะคะ
จ้า
<laughs> มาอีกแล้ววันนี้ซิมาซิมนะคะลุงจอยกับป้าดีซิม
ตำหุ่งสู้อีลากินกับปิ้งป่า
เป็นจะแซ่บขนาดค่ะทุกคน
ลาไปทำงานโดนจะได้มาเท่านึง
โดนมาเหอะนะคะ
หลานสาว นาใกล้กัน มาพี่น้องมากินน้ำกัน
มาพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้นะ
โอ้เดี๋ยวตอนประเดะนะ มันไปมาอยู่ทางนี้ เป๊ะสิปอนเด้อเป๊ะสิปอนป๋าเลยลูกละ มาเด้อ
แรงจอย
เป็นไง
เยี่ยม
โอ้คนเต่ากินได้หมดเนาะเผ็ด
กินเขาอยู่ให้อยู่สวนพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อาดป่า
มักจำประเดะเด้อ ของยามเนาะ มาเด้อป้อนเปล่า
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง
ไม่กินเยอะ โซนยางนะคะมื้อนี้
สวนยาง
ปลากับพอดีซุกพอดีแซ่บเลยค่ะลุงจอย
นี่หวาน
พอดีเนื้อแซ่บเลยนะคะ เอาวันนี้เดี๋ยวอีลาจะขอโตแล้วเด้อนะคะจะได้คลิปนี้เนาะอีลาก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจบ่าวผู้ไทยใจมักม่วนในเด้อจ้านะคะ ผู้ใดมากันเมนูใดก็คอมเมนต์บอกอีลาได้เด้อนะคะ มาแกงหอยก็คอมเมนต์บอกได้เด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อบ๊ายบาย